วัสดีทั้ง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านนะคะ จุนนี่สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า ทำไมจุนนี่ถึงได้โพสต์ออกไปว่า อาขอบคุณบอสบิ๊กนะคะที่เปิดโอกาสให้จุนนี่ได้รับงานเอง ก่อนอื่นจุนนี่ขออนุญาตเท้าความก่อนนะคะ ซึ่งในค่ายเฮามีนักร้องเยอะมากตอนนี้นะคะ บอสมีนักร้องหลายแล้วทีนี้ นะคะ ถามว่า วงหมอลำเฮามีงานบอมีงาน ค่ายเรามีงานทุกวันนะคะพี่น้องคะ ค่ายโตเกียวมิวสิคของเรามีงานเสมอสวัสดีค่ะคุณจูนี่คนสวย ทางเนเธอร์แลนด์ลบหนึ่งหนาวหนาวดูแลสุขภาพด้วยค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ดูแลสุขภาพน้ำเนเด้อจ้าผู้ใดบ้านใดหนาวเนาะทางเนเธอร์แลนด์การดูแลสุขภาพเนเด้อจ้าหนาวว่าจากคุณครูหนาวค่ะ ตัวจริงครูจูนนี่สวยมากได้ถ่ายรูปด้วยกันวันยกเสาเอกเสาโทขอบคุณนะคะ ตัวจริงกับสิบ่อ้วนบ่พี่น้องในกล่องอาจสิหนาใหญ่ๆมา <laughs> คุณน่ารักขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งห้าร้อยยี่สิบสามท่านนะคะตอนนี้ จูนนี่ ขออนุญาตเท้าความก่อนเพราะว่า เดิมทีแล้วอาชีพจูนนี่ก็คืออาชีพหลักเลยคือเป็นหมอลำ แล้วก็ได้เอาเงินที่เจ้าของเป็นหมอลำนี่ ไปส่งเจ้าของเรียน เพราะว่าคิดว่าอาชีพครูนี่เป็นอาชีพที่มั่นคง คือจูนี่เป็นคนบ้านนอกเนาะพี่น้องอันนี้ยอมรับ อันนี้ยอมรับเลยว่าจูนี่เป็นคนบ้านนอก จูนี่เป็นเสาหลักของครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง หาเงินส่งน้องเรียนพร้อม ตัวเองเรียนจบเป็นครูแล้วก็เลยมองว่าเรียนจบปุ๊บจูนี่บรรจุได้เลย พี่น้องคะ เรียนจบปุ๊บจูนี่บรรจุได้เลย แล้วจูนี่ก็ ในระหว่างที่เป็นครูนี่จูนี่ก็รับงานตลอด รับงานตอนเย็น รับงานตอนกลางคืน รับงานเสาร์อาทิตย์ ซึ่ง จูนี่มีงานซุมื้อบอกตรงๆเลยว่ามีงานซุมื้อ แต่อยู่กับบอสก็มีงานทุกวัน แต่เป็นงานเดิมที่ รับไว้ สำหรับเป็นโปรเจกต์หนึ่งเนาะพี่น้องพี่น้องก็น่าคนไหนที่ติดตามจริงๆนี่น่าจะเข้าใจดีว่า อ่าจูนี่นะเพิ่งเข้ามาตอนเดือนกันยาแล้วบอส บอสประกาศรับมา คือแบบป๊าดพี่น้องจูนี่บ่เคยมี เอฟ ซี รับมาตั้งหลายปีรับมาตั้งว่าสิบกว่าปีบ่เคยมี เอฟ ซี เลยบ่เคยมีคนมา support บ่เคยมีบ้านฮักจูนี่ก็มีพี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่ดีและก็ฮิวต่อใจจูนี่มากๆขอบคุณบอสบิ๊กจริงๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ฮักทุกท่านเลยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะแม่นุช ขอบคุณดาวจากแม่นุชค่ะ แล้วจูนนี่ก็เลยเข้าไปอยู่ภายใต้สังกัดค่ายของโตเกียวมิวสิค ซึ่งทางค่าย support ดูแลดีมาก สิ่งที่หนูได้จากค่าย ภายในระยะสี่เดือนห้าเดือนมานี้ สิ่งที่หนูได้จากค่าย หนึ่งบอสตัดสุดให้ ในมูลค่าแบบสุดละสามหมื่นนะพี่น้อง อันนี้คือแบบว่าสิ่งที่บอสดูแล ดูดูแลแบบอย่างดีเลย สอง หน้าตาเสื้อผ้า พี่น้องก็น่าจะเห็นตอนสภาพที่จูนี่เขาขายใหม่ๆ กับตอนนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อันนี้คือเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะ แล้วทีนี้ เสื้อผ้า การแต่งกายบุคลิก ทุกอย่าง อยู่ภายในสายตาของบอสทั้งหมด นะคะ อันนี้คือ เป็นสิ่งที่จูนนี่ ตายอีกจักศาสตร์และจักสิหาได้อีกคือจังเล่าบอสำหรับอ่าหัวหน้าคันคันเว้าง่ายๆกับเจ้านายเนาะ จักสิหาเจ้านายแบบนี้ ตายอีกจักสิบศาสตร์ก็จักสิได้แบบนี้บอ นะคะสำหรับคนบ้านนอกจังหนู แล้วก็
แปดร้อยแปดสิบ
ได้ ได้รับโอกาสจากบอส ได้รับโอกาสจากบอสบอสดูแลทั้งทั้งที่จูนนี่กับบอสบ่เคยรู้จักกันมาก่อน คนลูกต่างพ่อต่างแม่มาพ้อกัน แต่ว่าบอสดูแลเหมือนกับเราเป็นญาติคนหนึ่งเหมือนเฮาเป็นพี่เป็นน้องผู้หนึ่งพี่น้อง อันนี้คือจูนนี่ บันแบบจดจำไว้ในใจจูนนี่เลยว่า แม่นเป็นจังไดก็สร้าง มันเป็นอันใดในอนาคตก็ตาม จูนนี่ก็สิ บ่ถิ่มบอสก็ยังสิอยู่กับบอส ทีนี้ พออยู่มาระยะหนึ่ง คือ ถือว่าเป็นการเปิดตัวหมอลำซิ่งที่ดีนะคะพี่น้อง หลายวงเปิดตัวมาแล้วว่ามีงานก็มี หลายวงอยู่ๆไป งานห่างๆก็มีเด้ แต่ว่าพอมาเปิดตัวปุ๊บแล้วบอสทำหมอลำซิ่งปุ๊บ งานแบบทยอยเข้ามาเรื่อยๆอันนี้คือเป็นผลตอบรับที่ดีมากแล้วก็มองเร่งเร่งได้เห็นถึงคุณภาพของ เอฟ ซี แล้วก็แม่ๆที่ให้โอกาส
หนึ่งพันท่าน
แล้วก็ คน คนจ้าง เพิ่น เพิ่นจะไม่จ้างก็ได้แม่นบ่พี่น้องเพราะเพิ่นยังบ่เคยเห็นผลงานเลยบ่รู้เลยว่าจุดนี้ลำม่วนบ่บ่รู้เลยว่าไปลำแล้วสิร้องถืกคีย์บ่จังหวะสิเป็นจั่งใดหน้าเวทีสิม่วนบ่ เพิ่นเพิ่นบ่จ้างก็ได้ นะคะแต่เนี่ยด้วยความ มั่นใจ ในการบริหารในการพัฒนาคนของบอร์ดบิ๊ก เอฟ ซี แฟนคลับจ้างโตเกียวลำซิ่ง พี่น้อง แล้วอยู่มาพักหนึ่ง อยู่มาพักหนึ่ง คือ งานโตเกียวลำซิ่งอ่ะมันไม่ได้มีทุกวันพี่น้อง มันบ่ได้มีซุมื้อแต่เป็นกระแสที่ดีนะคะมีงานทยอยเข้ามาแต่ไม่ได้มีทุกวัน แต่ว่างานโปรเจกต์หนึ่งคือมีทุกวัน มีทุกวันเลยอันนี้เพราะว่าเพิ่นได้รับงานล่วงหน้าไว้แล้ว บานที่นี่ จุดนี้ก็สิเข้าประเด็นเลยเนาะพี่น้อง พองานมันห่างปุ๊บ หนูก็เลยไปปรึกษาบอสว่าบอสคะ งานวงเฮามีจากงานค่ะ บอสก็ตึ๊ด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 มาให้เบิ่ง ปรึกษาผู้จัดการโบสว่า อ่า หนูสามารถรับงานเองได้บ่ มีพี่ๆเพิ่นโทรมา และเพิ่นอยากได้จูนนี่กับน้ำอูน แล้วทีนี้ หนูก็ปรึกษาผู้จัดการโบสไปแล้วแล้วก็เลยลองปรึกษาบอสเบิ่ง ก็เลยปรึกษาบอสว่า บอส บางครั้งอ่ะ คนอาจสิคิดว่าคันคันอยากจ้างคันอยากจ้างหมอลำซิ่งของค่ายโตเกียวนี่ ต้องจ้างเป็นวงใหญ่อลังการมากกำลังทรัพย์ของแม่แม่ อันนี้บ่ได้ว่าเด้อค่ะหาลางเที่ยเพิ่นก็อยากได้แค่ว่าเอาหมอลำซิ่งมาพอม่วนแต่ว่า อยากได้ค่ายโตเกียวมาจั่งซี้นะ หนูก็เลยว่าบอสเราปรับเปลี่ยนได้ไหม หนูขอรับงานเองได้ไหมแต่ว่า ในกรณีที่รับงานเองนี่ จูนนี่จะแจกแจง รายรับรายจ่ายทั้งหมดให้บอสทราบ ว่าจูนนี่รับงานมาเท่าใด แล้วก็ตามสัญญาเลยค่ะ จูนนี่สิเฮ็ดตามสัญญาเลยก็คือว่ารับงานมาปุ๊บก็หักเข้า บริษัทตามสัญญา หักเปอร์เซ็นต์เข้าบริษัทตามสัญญาเพราะว่าเฮาได้ใส่นามสกุลโตเกียวแล้ว ได้มี เอฟ ซี แล้วฮู้จักพี่น้องพี่น้องฮู้จักจูนนี่แล้ว จูนนี่ก็เลยขอบอสว่า หนูขอรับงานเองได้ไหมคะแบบว่า รับงาน ไปลำซิ่งเองได้บ่ คือแบบว่าเอาราคาที่จับต้องได้ พ่อแม่พี่น้องสามารถจ้างได้ แบบว่าคุยกันถือข้อกันจูนนี่ไปไหว บริษัทไปไหว พี่น้องไปไหว แบบนี้ได้บ่ค่ะแกเลยบอกกับบอส บอสก็เลยว่า ได้ ได้เลย ครูจูนนี่สะดวกแบบใดเอาแบบนั้นเลย เบิ่งดูพี่น้องเราบอกกับหนูนะ <laughs> แบบว่า ครูจูนนี่สะดวกแบบใดครูจูนนี่เอาแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าเอาที่เรารอดเอาที่เราอยู่ได้ พี่น้องบางคนเพิ่นก็อยากอยากเห็นอยากเบิ่งแต่ว่า บางคนก็สิว่าว่าอยากเอามาลำบุญแจกข้าวอยู่แต่ว่า เฮ็ดบุญก็ แม่ผัดมีงบเท่านี้แหมจั่งซี้นะแต่ว่าแม่ผัดอยากฟังครูจูนลำ จั่งซี้นะ พี่น้องก็ สามารถสามารถจ้างจูนนี่กับน้ำอุ่นไปลำได้เลย นะคะ พี่น้องคะ อาจจะมีเวทีเครื่องเสียงที่แบบว่าเอาจูนนี่ไปรับเชิญก็ได้ นะคะ หนูก็เลยเว้าสู่บอสฟังว่า ให้หนูรับงานลำซิ่งที่แบบ ราคาย่อมเยาได้บ่แต่ว่า คันพี่น้องอยากได้ไปใส่งานใหญ่ เวทีใหญ่ จาก จากโตเกียวเลย อันนี้ก็รับเหมือนเดิม
อืม
จูนนี่ก็ไปคือเก่า
ต่อ
ก็
การโบสก็ได้
ก็ติดต่อผู้จัดการโบ๊ทติดต่ออ่าพี่หนุ่มก็ได้หรือว่าสิ ติดต่อมาทางจูนนี่ก็ได้ คือแบบว่า หาลังเทื่อผู้จัดการเพิ่นก็รับงานหลายคนเนาะพี่น้องรับงานหลายหลายสายคนโทรเขา คนโทรเขาในบริษัทนี่
มาพัน
สายแทบไหม้แต่ละวันน่ะพี่น้อง
พันเจ็ด
สายแทบไหม้
พันเจ็ดร้อยคน
แล้วบานนี้ บางเทื่อสายโทรตำกันจั่งซี้ บ่ได้รับงานก็มี นะคะ